อืมอะไรขยับ อืม เรามาถูกทาง โดนแล้ว <laughs> โคตรเยอะเลยว่ะ ตีไปตีมาว่ากัดเดี๋ยวก็ยักยางเหมือนเดิมครับผมนานี้มันต้องเอาเสียงใบหลิวของยักยางเรียกครับเนี่ยครับอีกหนึ่งแต้มครับผม สามสี่ห้าแต้มแล้วนาเดียว <laughs> เจออย่างนี้สิบนาก็ห้าสิบตัว <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ายักษ์ยางแก้คำแก้คันจิ๋วแล้วก็คันยักษ์ทองครับก็โอเคเลยวัดเน้นๆสุดยอดครับผม